โดนครับช่อนบึงบัว โอเคครับ ถึงหมายแล้วครับเพื่อนๆ โดนครับช่อนบึงบัว
โดนครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มอนเตอร์บึงบัว โดนดีครับ
ไง บากาสีฟ้า นี่ครับเพื่อน ปลาช่อนบึงบัวนี่ สัตว์บาก้าเข้าไปเต็มลำไซส์2 โลกว่าปล่อยครับ
เบาเบาให้มันเลื้อยลงไป
โอเคครับผมไปละ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ Fishing TV ชิระโปรฟิชชิ่ง อย่าลืม2ช่องเลยโอเค
มาแล้วมาแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว
โดนครับ งัดป่าบัวครับ งัดป่าบัวครับ ให้ป่าลาบให้บัวป่าลาบ โอ้ย อุ้ยตัวเท่ากันเลยครับ ไฟสวยครับ
บาก้าแดง สายแบกกิดเหนียวเหนียวกันไปเลยโอ้โห
เล็กไหมล่ะ
บอกเลย
เล็กไหมล่ะ
เล็กไหมล่ะพี่น้อง มันเคี้ยวงับงับงับเลย
ดูครับ สองปลายครับรุ่นนี้ โอ้ยใหญ่กันไปเลยถือโชว์หน่อย
ฝากติดตามผลงานด้วย ที่ช่อง จิระ โปฟิชชิ่งนะครับ เดี๋ยวได้มีผลงานตัวใหญ่ๆให้ชมกันเรื่อยๆครับ
รู้เรื่อง
อู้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 
แบบ
อู้
การไป
โอเคครับผม จัดการปลดปล่อยกันเลยครับ อย่าลืมนะฮะสายแบ็กกิต กิฟมัสตาร์ดนะครับ ช็อก รีโวครับ เหนียวเหนียวถึกๆกันไปเลย กับบาก้าสีแดงเหมือนเดิม โอเคครับปลดปล่อยกัน ตัวนี้กัดบ่แห้งครับ กัดเบาๆ เคี้ยวงับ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 วัดเลยครับ เข้าเต็ม เต็มเลย ครับบาก้า โดน ปล่อยกันครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ไซส์นี้ เท่าไหร่ครับยาว ดูกันเอาครับโอเคปล่อยครับ ไปแล้วข้อ สุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
โดน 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 กัดบาก้าเหรอน้อง กัดบาก้าเหรอน้อง เดี๋ยวไฟมันวิ่งเลยครับ ช่วยดิ้นหน่อยดิ หลุดครับ โห หลุด เฮ้ย สุดยอดครับสาย PE Backbridge กับ สายหน้ารีโว ไม่มีขาดครับ โหเสียดายปลา หลุดนะครับ ตัวเล็กครับ ตัวเล็ก งัดลอยมาเลย ช่อนเล็ก นี่ งัดให้กระเด็นนะครับอย่าให้มันลง โอเคครับนี่เหยื่อบาก้าสีเหลืองใส่ช็อกรีเวลกิฟมัสตาร์ด แข็งแรงทนทานงัดกระเด็นกระดอน กระเด็นกระเดากันไปเลย ไปลงไป ไปแล้วครับ เราไม่ได้เตะมันนะครับ แค่งัดมันเฉยๆ ปลายเท้างัดมันไป
ปัง
ครับ
สาดใส่เน้นๆเลยวัดเน้นๆเลยทึก ไม่อยู่กบมันย่นเข้าไปอีก ยับเลยตัวนี้ มันจะรอยฟัน
เจอแต่ของใหญ่ บึงมอนเตอร์
เจอ ทำคลิปได้ ช่องใหญ่แม่งลืม
ช่างมันเถอะ โอ้ยแสบนิ้ว
เหยื่อตกปุ๊บใส่ตับเลย นี่โหด
เฮ้ยมาแล้ว ขยับมาเหรอ ไซโลครับ โอ้ยอย่าอยู่ บอกพะนะ บอกไหม <laughs> ชนปอก ลองปอก
บอกแล้วเขาเรียกช่อนป๊อก
ยังไง โอ้ เหมือน ปลาช่อน ไรเงียวครับ กัดเหยื่อบาก้าสีเหลือง อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับนี่สำหรับไม้โหดๆดิบๆแบบนี้ สาย PE ต้องคุณภาพแบ็กกิต PE 3ครับ ใส่ช็อค รีโวล30 ปอนด์ปลาช่อนตาย คลิปยังไงก็ไม่ง้างครับตัวนี้มัสตาร์ดฟัตเทคนะครับ มีแรงดึงถึง28กิโลนะครับนี่ เป็นไง50 ปอนด์นะครับตัวเล็กๆแต่ว่าคุณภาพยังไงก็ ลืมลองหาใช้กัน ตกปลาช่อนเกาหลีครับผ่านเจ้า ไปเลย
ไปเลย
ตัวนี้เข้าลึกครับขออนุญาตใช้ gripper นิดนึง โอเคครับนี่ ตัวสวยๆ ไปเลย ไปเลยลงไปเลยครับ โอเค รู้เรื่อง วัยรุ่นซิเบตเขารู้กัน